234 สุขินทรีย์ ทุกขินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ โทมนัสสินทรีย์ ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง และประกอบเข้ากันได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ16 และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง 235 อุเปกขินทรีย์ ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะหนึ่ง ธาตุหก และประกอบเข้ากันได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ11 และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง 236 สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อนัญญตัญญสามีตินทรีย์ อัญญินทรีย์ อัญญาตาวินทรีย์ สังขารเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง และประกอบเข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่ง บางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ16 และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง 237 วิญญาณเพราะสังขารเป็นปัจจัย ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม และประกอบเข้ากันได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ10 และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง